เรื่องราคาอะเรื่องราคาเราจะดูยังไงเพราะมันเป็นคำถามที่คน ถามเยอะมากโอเคแหละพี่วิรัตบอกว่าดูที่เขาซื้ออะไรนู่นนี่นั่นแต่มันก็คงแบบบางคนเขาไม่ได้มาเดินสนามอะบางคนอาจจะอยู่บ้านศึกษาจากนู่นนี่นั่นแล้วณเมื่อก่อนไม่ได้มี ช่องทางให้ศึกษามากนักเนี่ย
อย่างตอนนี้นะ
เราจะรู้ได้ไงองค์ไหนเล่นราคาเท่าไหร่อะไรยังไงราคากลางราคาอะไร
อันนี้ดีเลยคำถามดีเลย
อ่า
ตอนนี้นะ Facebook เนี่ยดีที่สุด
ครับ
จะมีกลุ่มพระแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเป็นพันๆกลุ่ม
ครับ
กลุ่มหลวงพ่อชมอนังคโด
อ่า
เราเข้าไปเลย
อ่า
กลุ่มหลวงปู่เม่งวัดบางสะแกในเราเข้าไปเลย
ครับ
กลุ่มหลวงพ่อกีวัดหูช้างเราเข้าไปเลย
ครับ
กลุ่มหลวงพ่อชายลงเข้าไปเลยเข้าไปปุ๊บมันจะมีคนมาโพสต์ถามแอดมินว่าขออนุญาตแอดมินครับ
อืม อืม
แท้ไหมครับ
ครับ
แอดมินก็บอกแท้
อืม
เราก็ save รูปเลย
อืม
เห็นป่ะมันก็ง่ายๆแล้วก็
อ่า
บางองค์เขามีประมูลกันองค์นี้เล่นเท่าไหร่เราก็จะรู้แล้วองค์นี้เล่น
อ่า
อย่างหลวงพ่อนี่มันจะมีหัวกะทิของเขาเลยว่าองค์นี้เล่นแพงเล่นแพงองค์นี้เล่นหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน
ครับ ครับ
แล้วก็จำพวกนั้นนะจำแต่ละวัดจำแต่ละวัดเดี๋ยวนี้เรียนรู้ง่าย อยู่เราอยู่สักพันกลุ่มอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหแล้วเราได้วิชาขนาดไหน
ครับ
นั่นเรียนออนไลน์ต่างหาก
โอ
แล้วมาเรียนหน้างานอีกต่าง้หาก
เออครับ
เรียนพิเศษอะมาเรียนออนไลน์เรียนพิเศษอะ
โอ
เห็นไห้ม
ก่อนที่ผมจะมาเจอพี่วิรัตอะผมรู้สึกว่าพี่วิรัตเป็นเซียนรุ่นเก่าอะเป็นเซียนยุคแหมตั้งแต่วัดมหาธาตุอะเนาะมาจนถึงปัจจุบันอะเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ